3 เหตุผลที่คุณต้องมาเลือกรถในงานมอเตอร์โชว์ 1. คุณจะได้เปรียบเทียบรถยนต์ได้หลากหลายแบรนด์ พร้อมรับข้อเสนอสุดประทับใจ 2. คุณจะได้เลือกรถยนต์ดีๆสักคันแบบไม่กดดัน 3. คุณจะได้พบกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวัน พบกันที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 42 ตามมาตรฐานการชมงานในแบบวิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข 24 มีนาคมถึง 4 เมษายนนี้ ณ Challenger Impact เมืองทองธานี
พลเอกบุญเกิด วาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ ร่วมกับครอบครัวคุณกันติพจน์ ริจิศาสตร์ และคุณปุณณภา อนุชิตนานนท์ พร้อมสมาชิกชมรมชาวสมุทรปราการ ร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดพระธาตุจอมศีล อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา พลเอกบุญเกิด วาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการ ร่วมกับครอบครัวคุณกันติพจน์ ริจิศาสตร์ และคุณปุณณภา อนุชิตนานนท์ พร้อมด้วยสมาชิกชมรมชาวสมุทรปราการ ได้เดินทางไปยังวัดพระธาตุจอมศีล ตำบลบ้านถ้ำ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เพื่อร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์ซุ้มประตูวัด โดยมีท่านพระครูสุนทรวุฒิคุณ เจ้าวาดวัดพระธาตุจอมศีลเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพลเอกบุญเกิด วาดวารี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีการจัดตั้งกองผ้าป่าจากที่บ้านพัก และมีขบวนแห่ไปยังบริเวณวัด ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณรและพิธีการบายศรีสู่ขวัญแบบล้านนา พร้อมกันนี้คณะยังได้เยี่ยมชมความสวยงามและธรรมชาติของทางวัด ซึ่งมีถ้ำและตาน้ำและจุดชมวิวที่สวยงาม และยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติที่ดีอีกด้วย
ทุกท่านชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ที่มาร่วมพิธีทอดผ้าป่าในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลร่วมกันที่เราได้มีโอกาสทำในสิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็เป็นการเพื่อพัฒนาและบูรณาในด้านพุทธศาสนาในสิ่งที่ยังขาดอยู่ ให้มันครบสมบูรณ์ขึ้นมีความถูกต้องขึ้น
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.